โอ้สองชั่วโมงสี่สิบห้า
เฮ้ยมีสองชั่วโมงสี่ครับ
อ่าแล้ววิ่งด้านหลังนับหนึ่งสองสามและเฮ้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวตั้มเฮ้ อ่า ตรงไม่ถึงยี่สิบนาทีหลังจากนี้นักวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโล
ปลอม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 
นี่คือนักวิ่งในระยะแรกของเรากับฮาล์ฟ marathon นะครับยี่สิบเอ็ดกิโล ไม่ต้องห่วงเรื่องการจับเวลานะครับเราจับเวลาแบบ chip time นะครับเราวิ่งผ่านจุดสตาร์ทเราจะเริ่มจับเวลาทันที จากการปล่อยเป็นบล็อกนั่นคือเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยสำหรับนักวิ่งนะครับกับการวิ่งมาตรฐานใหม่แบบนี้สามารถถอดแมสออกได้นะครับระหว่างการวิ่งนะครับ และเก็บภาพสวยๆมาฝากพวกเราทีมงานทุกคนด้วยฮะ บล็อกต่อไปครับวิ่งออกมาได้เลยครับ ปล่อยออกมาได้เลยครับผมเราจับเวลาแบบ chip time ขอเวลาพร้อมๆกัน นะครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ สี่ชั่วโมงการพักซ้อมนะครับในสนามวิ่งของเราแบบนี้
ทับสองแล้วมึงไม่อยู่ตรงนี้ทับสอง ไปพาน้องเขาไปทับสอง มึงใส่ชุดอะไรมาเนี่ย
เหมือนเหมือนเพิ่งไปเตะบอลมาเลยอะ
เฮ้ยป้าอยู่นู่นน่ะ เสื้อขาวอ่ะไว้ เหรอ ธรรมชาติด้วย กินแบบธรรมชาติ
อืม
โอ้โห
กรอบมาก
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
ได้
ที่ร้านแม่งทำอร่อยว่ะ
เต็มคำ
แม่งหนาด้วยโคตรถูกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืมได้อยู่ได้อยู่
มีที่ไหนหนาขนาดเนี้ยไม่มี
อร่อยอร่อย
ดู จบพาแม่อะ ขอบอก
อืม
จบตรงเนี้ยกูอิ่ม
สองคำพอ เรากินต่อเลย
นี่ เสียงนก
แบบ มีไหม
กิโลแล้วนะ
แบกน้ำมาเยอะมากขอฉีดหน่อย
สิบสอง เอาอะไร อ๋อ เยอะเยอะเยอะ เอาแว่น
อืม
อย่างนี้ นี่ไม่ได้อ่อนซ้อมนะ
เริ่มอาการอยู่
อัดเลยอัดไปเยอะอัดไปเยอะ เออไม่ต้องห่วงหมด กินเยอะ
ใช่ แล้ว
พอแล้วเหรอ
แล้ว นิดเดียว ให้หยุดเลี้ยงแฟร์
ไม่ได้ตังมาเลยต้องวิ่ง กลัวโดนเลี้ยง
นิดเดียวบอกเลย
หมอเจ้า
นิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว
ดีเจหมดแรงแล้ว ดีเจหมดแรงแล้ว
ถึงไฟเขียวก็จบละ
ดีเจหมดแรงแล้ว
ถึงไฟเขียวก็จบแล้ว นิดนึงลงเลี้ยงแฟนด้วย มีที่ตังปะ
ฮะ
เลี้ยงมันหน่อย ใครเดินเลี้ยงแฟร์ น่ากินวะ อะไรก็น่ากินตอนเนี้ย เก่งมาก
ถึงแล้วเนินนางพญา
จบ
วิ่งขึ้นไปดูไหม
โอ้ย
จุดชมวิว
ทำมือห้อง
จุดชมวิวไหม
จบไหม ไหม
กองขวากองขวา
ด่าใคร โอ้ย นิดเดียวเองเห็นว่า
เขาบอกเหลืออีกสามกิโลถึง
ขอบคุณค่ะ ไปไปไป อยู่แล้วมึงไปเลย ขอโทษ ไม่ต้อง
หน้าทิ่มเลย กองซ้ายกองซ้าย เรื่องลงไว้ใจ Chada
ใช่ Chada นำริ้วเลยอ่ะ
แต่เรื่องไปเอารถ service มาต้องไว้ใจ
สุรา
ท้องซ้าย แฮ่ คือทำท่าไหนก็เออ พี่บัญชา มันจะขึ้นมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใครวะ
พี่บัญชาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ให้ของปูใช่ไหม มาได้ไงเนี่ย
ตรงนี้ตากล้องเยอะ
อุ้ยล่มมากเลยอ่ะ
โอ้โห อยู่กันเป็นชุมชนเลย
โอ้โห ทำไมไม่อยู่ตรงนี้
มาถ่ายหน้ายับยับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ็ดคน
ลมลื่นมาก
ไม่เห็นใจคนซื้อภาพเลยเว้ย
ถ่ายยังไงให้สวย
เฮ้ยมีมีมีหมกไปใต้นั้นด้วย
เออ เขาต้อง
เราอันคัดเลยทีเดียว
ไหวปะก้อย
พอจะจบแล้วชีวิตดี
ว้าว ขอโทษทำไมเป็นมะเร็งกิงกองสละน้องกองแกงมาลงมาลิงมา ก้อยมันวิ่งไหวนะ มันมันยังวิ่งไหวนะมัน
เมื่อกี้มันยังงองแงงอยู่
เข้าเส้นแล้ว อดทน
ชนตามไป วินาทีประทับใจ วินาทีสำคัญ
ของ Chada
ที่เราจะ มีเสื้อใส่กลับบ้าน เกือบจะไม่มีเสื้อใส่กลับบ้านแล้ว จะบอกนะอันนี้ไม่ใช่ finish line
ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะมันอยู่หน้าเราตลอด
ขาแรงกว่าเรา
แรงกว่าเรานะครับ
ไปก่อนใครไหวไปก่อนจ้า
จุดรับทุเรียน เฮ้ยมันบอก finish มันก็ตรงนี้แหละ
ตรงคนตะกองน้ำ
finish แล้ว หมวยน้อยหมวยน้อย ทำตามหน้าที่มาก ออกออก เขาเขาให้เกียรติอันดับห้า โอ้นิดเดียวนิดเดียว
ที่หกที่เจ็ดเป็นของผมอยู่แล้วพี่
สู้ๆออฟ
ตอนนี้ก็จะสลับกันสองฝั่งฝั่งกำลังเข้าเส้นฝั่งกำลัง
สามสองหนึ่ง
สวัสดีชดา Channel ใช่ไหมครับผมติดตามเพจพี่มานานมากเลยดีใจมากที่เจอมันเป็น
ครับ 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 มึงมึงไปเรียนโทหรือไปเรียนอะไร acting เนี่ย
บีบผมมันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้น
เอาทำไมไม่มีเวลา
ไม่รู้
เขาไม่มีเวลาเราอ่ะ
แล้วเข้ากี่นาทีอะชั่วโมง
สองสี่สิบกว่า
อ๋อ
ชิวๆก็สองไง
แล้วบอก sub สอง อะไรคือ sub สองมันบอกว่า sub สอง
งานหน้างานต่อไป
อ๋อ
พี่เห็นมากอ่ะ
แต่กูว่ามึงตั้งใจงานนี้ก็ยากอะ
เจ็บอยู่
เมื่อวานปั่นใช่ไหมเมื่อวาน
ยากอยู่ยากอยู่
เมื่อวานปั่นเมื่อวาน
เป็นไง
โอ้ย
เป๊ะดิ
ใสเจอไม่เจอ
แต่งอะไรละแต่งขนาดนี้ ตั้งแต่เนี่ยต้องให้เวลาเราไม่ใช่ว่าเดือนเดียวเนาะไปจันทร์เหมือนกันจะไปโฮมสเตย์
อ้าว
ที่ค่ะตั้งไว้สามชั่วโมงคือต่ำกว่าสามชั่วโมงหนึ่งนาทีก็โอเคแล้วใส่เสื้อได้เลยนะคะ เอ็ม แอล อยู่ตรงกลางนะคะ
M L M L
ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
เบอร์อะไรวะเนี่ย
ไซส์ L ค่ะ
L ค่ะ ขอบคุณค่ะ